วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม โดย อกคส เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้ดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน เก้า วิชาเอก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา พละศึกษา ดนตรีสากล นาฏศิลป์ ประถมศึกษา และประถมวัย โดยกำหนดการสอบภาคก ความรู้ ความสามารถทั่วไปในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และภาคข มาตรฐานความรู้ และประสบการณ์วิชาชีพ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เข้าสอบจำนวน หนึ่งพันสิบแปด คน และมาเข้าสอบจำนวน หนึ่งพันห้า คน ขาดสอบจำนวน สิบสาม คน ในการนี้ว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้เน้นย้ำให้ดำเนินการด้วยความถูกต้อง ยุติธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ ซึ่งได้ตรวจเยี่ยมความพร้อม ความเรียบร้อยในการดำเนินการ ณ สนามสอบ โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล และโรงเรียนขุขันธ์วิทยา และได้ให้กำลังใจกับผู้มาสอบในครั้งนี้ด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านภาคกและภาคข เพื่อมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินภาคค ภายในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประเมินจากการสอบสัมภาษณ์ แฟ้มสะสมงาน และการนำเสนอที่แสดงถึงทักษะและศักยภาพด้านการจัดการเรียนการสอนภาคค ความเหมาะสมกับตำแหน่งวิชาชีพ และการปฏิบัติงานในสถานศึกษา และประกาศผลการสอบแข่งขันตามวันเวลาที่ อกคส เขตพื้นที่การศึกษากำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก